โดยเอามาหาน้องบุญมีก่อน
บุญมีอยู่เฮือนบ่
โดยนอนยังสาวเต็ม
เจ้าคือบ่มาพี่นอนเนาะให้ลุงซากตัก
เราเป็นผู้ไอ้นี่เราเปิดงานให้โอ้ย้โอ้ย
โอ ลุง
บวงบ่เอาดอกลูก
กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกันในวันนี้แม่น้องมินตาอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ๋ย <laughs> เปิดคลิปอยู่โรงเรียนเนาะ หลังจากที่ เลิกสอนแล้วพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงกว่าแล้ว ก็พอดีมื้อนี้เนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ๋ย ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้มา เยี่ยมยามทางบ้าน แม่น้องมินตาแหละพี่น้องเอ้ยก็พอดีเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะมื้อนี้ก็มีทาง ข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยจะมาต้มให้น้องๆนักเรียนกินเนาะก็ถือว่าเพิ่นมาแวะทำบุญพี่น้องเอ้ยมาแวะทำบุญอยู่ที่โรงเรียนของแม่น้องมินตา แม่น้องมินตาแล้วก็พร้อมด้วยน้องๆนักเรียนพากันรู้สึกดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตื่นเต้นเนาะว่าอย่างก็บ่อยากถือโหน้องๆก็ได้พี่น้องเลยตอนนี้กำลัง นั่งอยู่เนาะกำลังสิต่อคิวกัน สบายดีลุงลูกสบายดีสบายดีป้าลุงก่อน มินตากลับมาพี่น้องเลยเมื่อนี้ โอเคพี่น้องเลยก่อนอื่นกับทางเฮาเนาะ ก็คือแม่น้องมินตานี่ก็ในนามที่อยู่ในโรงเรียน ของโรงเรียนประถมมันโคกประวายเด้อเนาะ ก็ต้องขอแสดงความขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อที่ เข้ามา สนับสนุนน้องๆนักเรียนในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจังใดก็แม่น้องมินตาก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณ แล้วก็จะได้ขออวยพรใส่ให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญพร้อมด้วยทีมงานเนาะที่มาแวะเวียนในมื้อนี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อ บ่ว่าสิหาเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวย ผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่า ทางลุงทางป้าเนาะที่มาทำบุญในมื้อนี้ก็ขอให้ เจริญรุ่งเรือง ทานมาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะทางแม่น้องมินตาแล้วก็ พร้อมด้วยน้องๆนักเรียนก็จะขอ บ่ฮู้แนวสิเว้าพี่น้องเลยเนาะก็รู้สึกตื่นเต้นแหละตอนนี้ก็ได้เพราะว่านักเรียนก็ หลายหลายตอนนี้ก็พากันดีอกดีใจพี่น้องเลย โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะเฮาไปติดตามรับชมน้ำกันพี่น้องอยู่ในภาพบรรยากาศเนาะตอนนี้กะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยู่ทางพุ่นละพี่น้องเอ๋ยโอเคพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้กะแม่น้องมินตาก็อยู่โรงเรียนคือเก่าเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศน้องๆนักเรียนประถมโคกป่าวายเด้อพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เบิ่งหน้าตาน้องๆนักเรียนแต่ละคนนี่รู้สึกว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ๋ย <laughs> แต่ละคนเนาะแม่น้องมินตาสิไปถามความรู้สึกของแต่ละคนก่อนพี่น้องว่าเป็นจังใด ลูกๆอ่ะนะน้องๆนักเรียนว่าพร้อมกันเด้อลูกเด้อสบายดีอีกเท่านึง โดย มื้อนี้เป็นจังไดมื้อนี้ดีใจบ่ ดีใจซ้ำใด ดีใจแห้งดีใจแห้งเฮ็ดจังไดลูก ฮะ ดีใจแห้งเฮ็ดจังได ยกมือขึ้นดีใจแห้ง สิเมื่อคืนโอ้ดีใจแห้งว่าสั้นพี่น้องเลยเนาะ พ่นมีแต่ผู้ดีใจได้หันอ๋อ
สบายดีเด้อนักเรียนมาจุกทุกคนเนาะสบายดีป้าลุงลูกพ่อทางหลัง
สบายดี อันนี้
โอ้ยเจ้า
งามบ่นักเรียนข่อย
ป้าถือว่าจัดเป็นระเบียบสุดยอดเลยเนาะคักคักคัก
พากันเตรียมเด้
โอ้เตรียมตั้งแต่เช้าพุ่นได้บ่นี่
มื้อนี้ โอ้ยบ่แม่นแต่เมื่อวานนี่บ่เพิ่นเตรียมนี่ <laughs> ดีใจนะ
โอ้บ่ บ่ได้ก็เป็นทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาแจกของต้มข้าวเปียกข้างในให้เพิ่นกินเนาะ
แมนแมน บานาดีใจพากันตบมือพร้อมกันในลูกบาทหนึ่ง ตบมือบาทหนึ่ง2 บาท 1 บาท 3 บาท โอ้พร้อมเลยนี่เนาะเกียมตัวพร้อมแล้วเกียมตัวพร้อมแล้ว
เตรียมตัวพร้อมได้แบบ
โหแล้วว่าเมนูอาหารเป็นยังมาเนี่ย ฮะ ข้าวเปียก อ๋อข้าวเปียกมักบ่ทางนี้ข้าวเปียก มักทางนั้นได้มักบ่ มีแต่ผู้มักพี่น้องเลยลูกคอย <laughs> มีแต่ผู้มักข้าวเปียก
มีแต่ผู้มักข้าวเปียกเนาะมื้อนี้ โดยให้ข้าวเปียกเส้นบ่เนาะ
แม่นข้าวเปียกเส้น
โดย
เพราะว่าเมื่อนี้โรงเรียนเฮามีทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเลย เพิ่นกะมาพร้อมทีมงานเนาะ มามีทางอะนะลุงซักแล้วก็ ป้าเน่งแล้วก็ลุงยิ้มเนาะ
เพิ่นมากันสามท่านเนาะโดย
<laughs> โดย
เพิ่นก็มากันสามท่านเพิ่นพี่น้องเป็นผู้ใหญ่ใจดีมาจากทางไกลเนาะ
มี แมนแมน
โดยเพิ่นก็มากันสามท่านเพิ่น
สบายดีลุงในลูกทุกคน
โอ้ย
โดย
เดี๋ยวเขาจะให้เพิ่นนับหนึ่งหอดจากคน คนสุดท้ายและคนแรกและคนสุดท้ายมันจะคนเนาะ
โดย โอเค
เริ่มเลยแม่มินตาพาเริ่มเลย
สิให้น้องๆนักเรียนนับเป็นคนทำอิฐเนาะแล้วเขาก็นับเรียงไปจนฮอดคนสุดท้ายเนาะ โอเคเนาะนับแต่พี่สิมาขึ้น
เอา โอเค
โอเคเริ่มเลย
โอเคเนาะนับ หนึ่งลูกจีนับหนึ่ง
คนนี้
สองลูก สี่มือขึ้นสอง นับไปนะ
เอาพูดต่อไป
คนต่อไป คนต่อไปลูก
โอ้
นับดังๆลูกนับดัง
ดังๆเด้อ
เจ็ด
ต่อไป
สี่มือขึ้นพร้อมลูก
แห้ง
ดังๆลูกสี่มือขึ้น
สี่มือขึ้น
แปดแล้วมันยังลูก แปดแล้วมันยัง เก้าอ้าว
นิ่นเสียงแน่นิ่นเสียงแน่
12
นับดังๆลูก
ต่อไปลูก ยังอาย14ดังๆลูก14
แม่มินตานับไปเลยแม่มินตานับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้นำกันเนาะว่ามีกี่คนกันว่า นักเรียนของเรามีกันทั้งหมดเท่าใด
เมื่อกี้ แล่นเอาถ้วยได้ยังสองคน21ออกมา
21 คน
โอเคเอาพออย่ากันเนาะ
คือสิพออยู่
พอ
โอเคก็มีอยู่
123คน
จำนวน
บ่ได้
มีเท่าใดก็
122 23 123
123คนเนาะถ้าเป็นภาษาไทย
แมน 123 คนพี่น้องเอ๋ยทางเมดเนาะมาเมื่อนี้ <laughs> เพิ่นสาวๆก็ได้
สาวๆก็จะวุ่น
<laughs>
เป็นยังกับสาวๆก็ต้องนั่ง
โอ้อย่างนั่งบ่ลูกขามา หาบนนั่งบ่
หาปนั่งบ่
หาบนนั่ง
มีวันไหน
แถวแถว
ลูกในคุกก็ไม่เหมือนนั่ง
เอาถ่ายรูปป่ะนี่
โอ้ยงามแท้นอ อันตอนนี้ก็ยังพากันแย่งอันนั้นถ้วยว่างอยู่พี่น้องเลย
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วหมอนึงแล้ว
โอ้ใจรอโอ้ใจรอเนาะ
ใจเย็นเด้อ
เป็นจังได้ลูกหิวแล้วว่าตอนนี้ อยากแล้วบ่ โอ้
โอเค
อยากแล้วว่าซั่น
รอแป๊บรอแป๊บ
คุณถือกระบวยมาแล้วคุณถือกระบวย
ถือกระบวยมาแล้ว
กระบวยมา
มาตักมาตักใส่ แม่คงกัน
โอ้ พากันหาหมอเลยพี่น้องเลย โอ้ยโรงเรียนพี่น้องมินตามื้อนี้คือคืนหลายพี่น้องเลยดีใจบ่ในครูบุญเจ้าก็ได้
โอ้ดีใจหลาย
โอ้ ในครูหล่าเด้ดีใจอยู่บ่ อ๋อ โอ้ยภาพบรรยากาศก่อนเปิดซกเคียนใหม่พี่น้องเลย ภาพบรรยากาศเปิดซกเคียนใหม่เด้อนี่เด้อ
แซ่บ
สาธุ
มาสิเอาถ้วยเขา
เอาถ้วยมา
ภาพบรรยากาศ กำลังคึกคืนพี่น้องเลย
เออในครูเป็นครูตักให้เด้อสิให้ค่าแรงในครูอยู่เด้อ
ครูไปตั้งให้นักเรียน
เด้อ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 
ครูตักช่วยกันตักเนาะ
เพิ่นใส่ของขวัญดูได้ในครูเพิ่นว่าดีใจได้เฮา
เลยหลายกระบวยบ่
ไปสองถ้วยให้ลูกนี่สองกระบวย
นี่
เพิ่น
เดี๋ยวให้
ให้ลุงซักอันนั้น
งานด้วยนะ
โอ้
ถ่ายรูป
ให้ลุงซักตัก
ให้ลุงซักตัก
เราเป็นผู้ไอ้นี่เราเปิดงานให้โอ้ย
โอ้
เอาแต่ถ้วยมาบวงบ่เอา
ลุง
บวงบ่เอาดอกลูก
เอาแต่ถ้วยบวงไว้แต่ละคนน่ะบวงไว้
จับบวงไว้ลูกมัน
ลูกสิ้นก็มีอ๋อ
อ้าว
ลูกชิ้นนี่ก็มีกระดูกหมูนำบ่
แม่นกระดูกหมูเนื้อหมูน้ำ
โดยจ้ะ
นี่ของใครล่ะบัดนี้
เต็มที่มาเนี่ย
ของใครล่ะลูก
ของนี่
เออของคนไหนเออ
อีเลย เออดาเด้อลูกเด้อ
ครับเพิ่นตัก เอาถ้วย
ลืมซื้อโฟม เอาใจเย็นๆเลยเบิดเมื่อมาเนี่ย
มีหลายหมอมีหลายหมอ
มีหลายหม้อ
กินอิ่มบ่อิ่มเอาไหมเนาะ
แมนแมนเต็มที่มาเนี่ย
เอาแบบอะไรแบบนี้นะ
แท้
แบบว่าไม่ได้ไปเก็บตัวอะไรก็ไปเก็บ เพราะคำมันล้นก็เข้าไปกินอยู่ในห้องเฮียนเฮาก็ได้
บ่อยากเห็นภาพบรรยากาศบอนเดียวเด้
แม่นบ่เป็นหยังกันเพิ่นได้เพิ่นสิไปกินใส่กับบ่เป็นหยังดอก
เออ
ยัน
เพิ่นได้ก่อน
ถูกต้อง
ให้เพิ่นได้ก่อนเนาะอ๋อ
ถูกต้องให้มันเย็นกันมันร้อนลูก
ไผถ้วยสี่มือขึ้นลูกถ้วยไผ นี่นะถ้วยไผตัวนี้ ถ้วยไผลูก
บรรยากาศกำลังคึกคืนพี่น้องเลย โอ้สาวเต็มก็มาแต่เช้าคุณบ่โอ้
โดยเอามาหาน้องบุญมีก่อนข้าวเปียก
บุญมีอยู่เฮือนบ่
โดยนอนนั่นคือสาวแต้ม
เจ้าคือบ่มาพี่นอนเนาะ
นอนโดยเดี๋ยวเมื่อให้บุญมีก่อนมาใหม่
โอ้ โอเค เดยมาใหม่เด้อ
โดย
โอ้
ถ้วยไผลูกก่อนเด้อแม่น้องตาเด้อ
โอ้โดยขอบใจขอบใจ
หมูกับเส้นตักให้พอดีเด้อเดี๋ยวจะมีแต่เส้นได้คนนะ ต้องตักคนเอามาพอเส้น ละนี่ก่อนกินก่อน
โอ้ตอนนี้กะกำลังกินข้าวเปียกพี่น้องเลย โอ้กำลัง บรรยากาศพี่น้องเอ้ยคึกคืนขนาดมานี่ คึกคืนขนาดอยู่โรงเรียนแม่น้องมินตามานี่พี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวเปียกเนาะ
นี่ถ้วยไผ่บาทนี่ให้เอานี่
พากันกินข้าวเปียก เป็นจังใดคุณครู โอ้เสืออยู่ <laughs> เหือเพิ่นไหลแล้วพี่น้อง <laughs> ครูเพิ่นเหือไหลแล้วตอนนี้ สบายดีลูกเป็นจังได้แซ่บอยู่บ่ โอ้แซ่บเฮ็ดจังได้แซ่บ ต้องยกโป้เด้อแซ่บเด้อ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่โอ้ เตอ เผ็ดบ่หรือจังไดลูก พอดี
แซ่บบ่น้องพลอยน้องลอย
แซ่บแซ่บ ช่วยกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะเอ้ยเลี้ยงกะมาช่วยหลายหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้กะกำลังคึกคืนอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังคึกคืนใกล้สิเบิดแล้วมันนึ่งหม้อเนาะ
ใกล้หมดแล้ว
เป็นจังใดลุงซักเห็นแล้ว
ดีใจดีใจเห็นหน่อย
ดีใจบ่ <laughs>
ครับดีใจดีใจ ดีใจมากๆเลย
ถือว่าน้องๆนักเรียนอยู่โรงเรียนประถมโคกประวายมานี่ถือว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ๋ยเนาะมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเบิดสุขุสุคน พากันกินข้าวเปียกตอนนี้ก็ได้
ของไผ่ลูก กินเลยอีมีม กินให้อีมีมเป็นสิแจกปื้ม
เป็นจังใดได้ทางนั้นยังบ่ทันได้กินอยู่ทางเราทางท้ายพุ่นเนาะ ใจเย็นๆเด้อลูกเด้อ ใจเย็นๆเต็มที่มื้อนี้เบิดมื้อว่าซั่น เต็มที่เต็มที่ หลานสาวกับพอดีมาแต่ทำงานอยู่ ทางฝั่งไทยเนาะ
ก็เดินทางมาพร้อมกับทั้งอ้ายใหญ่ใจดีหั่นแหละเนาะ
โดยก็ดีมกดีใจได้มาทำบุญเนาะนางเนาะ
อ้ายทั้งเอื้อย
ไปหาเงินหาค้ำก็ขอให้ได้เด้อบัดนี้เด้อ
โดยขอให้ได้บุญหลายๆเนาะมาซอยเวียกซอยงานทางโรงเรียน
<laughs> มาทำบุญร่วมกันเมื่อนี้ก็ได้ โดยมาซอยเวียกซอยงานทางโรงเรียน
ก็เป็นบุญกุศล
ก็เป็นบุญอันข้างใหญ่ได้เนาะบ่นาเนาะ
แม่นเราได้ซอยชีวิตคนได้ซอยให้เพิ่นกินอิ่มหนำสำราญ
โดย แมนถึงว่าเฮาจะบ่มีเงินแต่เฮาก็ช่วยเวียกช่วยการแบบนี้ก็
แม่น
โดยก็ได้บุญแล้ว ก็
เพราะว่า ให้หลานเพิ่นตั้งใจเดินทางมาซอยเวียกพี่น้อง
แมนเพิ่นมาแต่น่ะทำงานแล้วก็พอดี
มาพร้อม FC
มาพร้อม FC นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาพร้อมผู้ใหญ่ใจบุญมาซั่นซะ
โดย
มาเมื่อนี้ก็ พอดีได้ทำบุญร่วมกัน ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็ได้
เห็นน้องๆนักเรียนมันได้กินก็ดีใจเนาะ
ดีใจดีใจ ทางโรงเรียนแม่น้องมินตากับเป็น โรงเรียนที่ เด็กน้อยพี่น้องเอ๋ยเป็นโรงเรียนประถมเนาะกะทางเฮากะรู้สึกดีใจเนาะที่มีทางผู้ใหญ่ใจบุญ มาสนับสนุนเนาะมื้อนี้ก็ได้ ก็มีอาหารกลางวันก็คือต้มข้าวเปียกนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยเด้เนาะทางลุงเฮา โอ้พี่น้องเอ๋ยเด้
เออไม่เป็นเอาไว้นี่ก่อนลูกเอาไว้นี่ก่อน
โอ้ลุงซักป้าหนิงพี่น้องเอ๋ย เพิ่นเดินทางมาแต่ ไกลไกลพี่น้องเอ๋ยเนาะมาแต่ทางเพิ่นละฟังไทยเพิ่นละเพิ่นก็มาทำบุญว่าซั่นซะก็เลยแวะมาทำบุญอยู่โรงเรียนแม่น้องมินตามื้อนี้พี่น้องเอ๋ย่
แม น
ทางเฮาก็ดีอกดีใจหลายหลาย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง เดินทางตลอดปลอดภัยหาเงินหาข้ามก็ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ
ขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่
อันนี้ของ
โดยขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นไปทางใดก็ได้
นเนาะ ขอให้รอดปลอดภัย
ดาว
ทาง
นั่นเด้พี่น้องเอ้ยเด้เพิ่นกับบริหารเองเลย เพิ่นมาทำบุญโดยเฉพาะเนาะทางลุงเฮา
ช่วยทั้งเหือแฮงช่วยทั้งปัจจัยพี่น้องเอ้ย
แมน
แล้วก็ซอยยก
ช่วยเบิดทุกด้านเลย
แมนแมน
ซอยยกข้าวเปียกมาให้น้องๆเพิ่นอีก
ช่วยช่วย ช่วย
แต่ว่าซอยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
แมน
กูยังบ่ทันได้ก็มีแม่นบ่
<laughs>
ยังรออยู่
อดใจรอเด้อเบิ่งเลย
อันนี้ของไผ่ล่ะ
โอ้
นี่ของมึงที่นี่เนี่ยมาเนี่ยของไผ่อะไรจีเนี่ยพี่ยืนตั้งพี่ป้า
<laughs>
นั่น
อ่า
ของผู้ใดเลยของผู้นี้บอก
โอ้ใจเย็นๆเด้อลูกเด้อ
อิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอ๋ออิ่มแล้วค่ะ
อ๋ออิ่มแล้วโอเค
จะเพิ่งหนี้เด้อจังหน่อยแจกสมุดได้แจกปึ้มได้
ยังมี อีกลูกเอ้ยยังมีอีก
เออ
กินอิ่มแล้ว
กินแล้วก็ให้นั่งอยู่กับพี่
<laughs>
เออ แจกปึ้มแจกสอ
ว่าอุปการณ์การเรียนเพิ่นก็เตรียมมาพร้อม
แมนแมนฮ่าพี่น้องเอ้ยคึกคืนขนาดเมื่อนี่ คึกคืนขนาด แม่น้องมินตาก็ได้แต่ถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมเนาะภาพบรรยากาศ
อันนี้ก็พออิ่ม
ค่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ได้แหละประมาณ12 โมงพี่น้องเอ้ย12 โมงตอนนี้12 โมงพอดีเลย
ตื่นนา
ก็สิบริพากันกลับบ้านเลยมาเนี่ยกินอาหารอยู่กลางอยู่โรงเรียนแล้วก็สิได้ อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เขาสิได้กินขนมอีกได้บ่แม่นได้กินแต่นี่ได้
<laughs> อันนี้
ขนมมีเยอะแยะ
มีนมพร้อมมาเนี่ย
ขนมบักหลายๆ
<laughs> โดยมีขนมพร้อม
ให้กินข้าวอิ่มขนมก็ได้กินหน่อยได้ป่ะนี่
<laughs>
ใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าวเด้อลูกเด้อมันฮ้อน เขาได้ซ้ำกัน
แอนค่ะแจกพร้อมกัน
แจกพร้อมกันลูกใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อน มันฮ้อนนะ
ใครผู้อิ่มมาเติมเอา
มาเติมเอา ขนมเต็มรถมันนี่ขนมเต็มรถ
ป้าพี่น้องเอ้ย ขนาดหม้อที่สองได้นี่อ๋อ รู้ตนเนาะรู้ตนคู่เฮา นี่ผู้ถือว่าสุดยอดบ่นี่ เลย
ฝีมือบ่แม่นธรรมดาเลยเนาะ
แล้วก็มีทางอ่ะนะ เอ้ยเลี้ยงเฮาก็ลงมาช่วยหลายหลายคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางโรงเรียนเฮารู้สึก
ในกู้ไผ่
ภูมิใจหลายมื้อนี้ <laughs> ภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ย
ในกู้แบ่งไว้
พี่น้องมินตานี่ดีใจหลายพี่น้องมื้อนี้ ดีใจดีใจ ดีใจแล้วก็ภูมิใจเนาะสุขใจพร้อม โอ
วันนี้เพิ่นแล้วนี่เขาก็ต้องให้เพิ่นเข้าแถวพุ่นเนาะ
้ โดยเอาอยู่เดินจังแจ้งงาม
แล้ว เอาอันไหนเพิ่น แน่นจัง
โดย
งาม
เป็นได้เด้ลุงยิ้ม
พอดี อากาศก็เป็นใจ
คักอยู่ว่าบรรยากาศ
อากาศก็เป็นใจสุดยอดสุดยอด
ยังเหลือเด้อไผยังบ่อิ่ม
ไปตักเอาเด้อลูก
มาตักเพิ่มกินเอาไผบ่อิ่ม
ตอนนี้กะอิ่มกะลายแล้วตอนนี้เนาะ <laughs> น้องพ่อน้องรอดหนูแม่นตัก เติมสองข้างแล้วบ่ลูก โอ้เก่งแท้อันนี้ นกเอี้ยงได้ลูกจักถ้วยแล้วจ้ะ ถ้วยเดียวหัวจนยอง <laughs> กินกับเปียกลาย <laughs> พี่น้องเอ้ยบรรยากาศคึกคืนขนาดนี้ ถือว่าแซ่บน้องๆเพิ่นว่าเนาะผู้สองถ้วยก็มีพี่น้องเอ้ย ผู้สองถ้วยสามถ้วย ตอนนี้ก็ กำลังพากันกินอยู่พี่น้องเลยเนาะน้องๆนักเรียนก็ได้ ทุกคน เอาเต็มที่ลูกมาเนี่ย <laughs> โดยพี่น้องเอ๋ยภาพบรรยากาศอยู่โรงเรียนน่ะนะประถมโคกประวายเนาะ ก็คือโรงเรียนของแม่น้องมินตาเองแหละพี่น้องเอ๋ยเมื่อนี้ก็ถือว่าคึกคืนสมควรพี่น้องเอ๋ย ก็มีทางผู้ใหญ่ใจบุญมา ทำบุญหรือว่าเฮ็ดโรงทานให้ทางน้องๆนักเรียนก็คือต้มข้าวเปียกแหละพี่น้องเอ๋ย รู้สึกก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจน้ำน้องๆนักเรียนเพิ่นได้กินอาหารแซ่บพี่น้องเอ๋ย บางคนก็มีฮอดสองถ้วยสามถ้วยเนาะพากันกินหั้นนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยัง <laughs> ยายกันอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะ มีอยู่สองหม้อมาเนี่ยหม้อบ้าใหญ่ๆพี่น้องเอ๋ยก็สิประมาณนี้เนาะภาพบรรยากาศนะการรับประทานอาหารอยู่ที่โรงเรียนประถมโคกประวายมานี่ จังใดก็แม่น้องมินตาเนาะก็ ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อเนาะที่ มา ที่นำอาหารการกินเนาะมาให้ทางโรงเรียนหรือว่าให้ทางน้องๆมื้อนี้เนาะ แล้วก็ทางเฮาเองก็บ่มีหยังเนาะก็มีแต่คำอวยพรใส่ ขอให้ ลุงและก็ป้าเนาะพร้อมด้วยทีมงานที่มาในโรงเรียนในมื้อนี้เนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อบ่ว่าสิหาเงินหาค้ำก็ขอให้ร่ำให้รวย นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเนาะบ่ว่าสิปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะ จังใดก็ทางเฮาก็ บ่มีหยังเนาะก็มีแต่คำอวยพรใส่นี่แหละเนาะไปทางใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเป็นพี่เป็นน้องกันพี่น้องเลย รวมถึงทางพ่อแม่พี่น้อง FC บ่สุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าทางเฮาเนาะ คำเว้าคำจาเนาะบ่สมมาพาควรจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะโอเคไว้พบกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะมีทาง มื้อนี้ก็เพิ่นจะได้ แจกสมุดดินสอหรือว่าจะได้มอบปื้มให้ทางน้องๆนักเรียนต่ออีกพี่น้องเอ้ยติดตามกันในคลิปต่อไปอีกเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี